ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง นะคะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดกับพามาไหว้ วัดแม่ชีนะคะพี่น้องเด้อที่เป็น หลานหลวงปู่ ฟั่นนะคะพี่น้องค่ะ108 ปีนะคะพี่น้องตอนนี้แม่ชีติดจิตนิมนต์ออกไปข้างนอกอยู่นะคะ ยังบ่เดินทางมาถ้า FC ท่านใด เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ กด ถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยหรือสุพารวยเนาะค่ะพี่น้อง อนุญาตทายคุณแม่เห็นหน้าได้บ่คะ
เดี๋ยวจัดดอกไม้ก่อน
ไหนนะ <laughs> ได้ค่ะได้ได้ แม่กำลังเตรียมดอกไม้
อ่ะคนไม่เห็นเสียใจ
อันนี้กองเอามาจากพระอาจารย์นะเนี่ย
โอ้โหดอกไม้สวยมาก
ให้แม่ตีกองให้นะวันนี้นะ
อืม
สาธุสาธุเจ้าค่ะคุณแม่สาธุ ค่ะคุณแม่กำลังจัดดอกไม้กับน้องนัท อืม โอ้
ไป
แล้ว
เข้าถ้ำ
เข้าถ้ำค่ะไปเข้าถ้ำกับคุณแม่ค่ะ
เข้าถ้ำ ค่ะเข้าถ้ำกับคุณแม่
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ เดี๋ยวแอดสิพามาเบิงกองโบราณเด้อค่ะพี่น้องเด้อทำมาจากหนังควายดอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นตัวเลขเลยดิ เข้าถ้ำไปกับน้องนัทค่ะเข้าถ้ำ มีไฟไหมแม่
มีอะไรเลยทำลูกๆของเขา
รูปๆของเขา
เพราะว่าเป็นคนสัมผัสอยู่ในถ้ำนี้12 ปีแล้ว
12 ปีใช่ไหมแม่สาธุ
แม่อยู่12 ปีแล้ว
ค่ะ
อ่ะมีไตเทียน อันนี้ยังไม่ได้เอาออกวันนั้นก็ไม่มีใครมาช่วย ถ่ายก็น่าเกลียดหน่อยนะ
สาธุสาธุขอบารมี
ขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าไปสร้างบุญกุศล สักคาเท ตามที่ลูกมีจิตศรัทธา
ค่ะ
ธรรมะเทนะ
ใต้เทียนก่อน สองเล่ม ขอ บารมีเด้อมาขอพรไม่ได้มารับรู้ได้
ค่ะไม่ได้มารับรู้เด้อ
ไม่ลบหลู่ไม่ได้โกหก
ปู่ย่าองค์ปู่องค์ย่าลูกหลานมา
เจ้าก็มาจุดน้ำกัน
ค่ะแม่
ถูกเข้ามา เก้าดอก
เก้าดอก ป้าเป๊ะเป๊ะ โอ้อันนี้เป็นลูกแก้วนะแม่เนาะ
จ้ะลูกแก้วเหลือลูกเดียวเพิ่นเอาไปถวายหม้องอื่น
อ๋อลูกแก้ว
เอาขันห้าปะ
พูดอีมินาแบบ
อืม
แล้วก็น้อมจิต
มาแม่จุดธูปกันเลย
เดี๋ยวรอก่อนให้
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานเอาบอกเอาว่าสิมาเฮ็ดหยัง ขันมาแล้วนะ
ข้างบน
จ้ะ
เอ๊ะสองช่อง
หืม
สองช่อง
สองช่องอ๋อ จะไปถ่ายใส่ก้อนมาเนี่ย หาพระองค์ก่อนบอก
ให้เพิ่นสื่อก่อน
อ่ะ สื่อสิน้องนัทปู่ว่าไงมั่ง
มานั่งนี่ก็ได้มานั่งซื้อนี่
อืม
ไม่ได้ปูสาด
อืม
โอ้
สาธุปู่ว่าอธิษฐานอีหยังก็ได้เบิดเด้ออยู่ในนี้
บอกโอ้สาธุ
สาธุ ยะโตเมตัง
เอาอธิษฐานไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อโรหันติหัสสระมันตโรหันติมัสโรปุริหัสตโรตโรมิเตสกิปโร พนานึกเงินให้ไหลนองนึกทองให้ไหลมาเทมา
อุ๊ยสาธุ
อืมสาธุ
คิดสามโตก็ให้ได้สามโตบ่ต้องมาบนบานศาลกล่าวอิหยังอีกดอกคันถือก็บ่
สาธุ ค่ะ
กะคันถือก็บ่ตโรหันชิสสิโชโมอ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะสสิสักการะหิตกะสกโตมิชิตยาริงกจะจินชสาโตเลมนาหะจมกรชิตาอารมณีสัตญาเพ่งเพ่งว่าซั่น
บ่
เพ่งผู้ใดล่ะจ้ะปู่ย่า เฮาก็หลานย่านี่เด้นั่งอยู่นี่เด้ล่ะ
อืม
อ๋อสตปะระให้ก็สิอยากได้อีหยังปู่ย่าก็สิให้เบิดนั่นล่ะอยากได้เงินคำกำแก้วอยากได้แหวนเงินทองก็
สาธุ
มีหยังสิถามปู่มีหยังสิถามโอ้หลานปู่หลานย่ามากันเพียงกัน
ครับถามให้ พรพารวยแหน่อั่นเฮ็ดช่อง YouTube เป็นจั่งใดน้อเป็นตา
โอ้เพิ่นว่า อ๋อสิโด่งสิดังไปทางหน้าอยู่เฮ็ดอิหยังก็สมมุ่งมาดปรารถนาคิดสิ่งใดก็ให้ได้อย่างที่ ว่าเงินได้ร้อยล้านพันล้านก็สิได้อยู่มื้อนี้ล่ะ
โอ้สิได้ยืนบ่คะน้อย
อันทางเยอรมนีพู้นล่ะเขาเจ้าสิส่งมา
โอ้สาธุสาธุ
คิดสิ่งใดอันใดที่เจ้าของปรารถนา เพิ่นมาเบิดแล้ว
อืม
บ่มีขัดข้องขัดคาดอกปู่
ค่ะ
บ่มีขัดข้องขัดคาว่าซั่น
จ้าสาธุ
สาธุแล้วลูกนะคะปู่ที่เคยขอแล้วได้อะลูกจะดีขึ้นไหมคะ
ได้ แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ร่างกายที่ไม่แข็งแรงมันก็จะแข็งแรงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะได้โชคเหมือนเดิมไหมคะจะได้
โศกใหญ่กว่าเก่า
โชคใหญ่กว่าเก่า
สาธุ
สาธุ
เก่านี่เก่าเก่าหลังคือเก่าเก่าหน้าเนาะปู่
อืม
เก่าหลังเก่าหน้าล่ะ เคยถือ24ล้านก็ได้29ล้าน
อืม
สาธุ
สิได้หลายกว่าเก่าเนาะปู่เนาะ
โอ้อันนั้นบักพร้าวมาก็บ่ให้ อันหลานย่ากินเนาะ
น้ำมะพร้าวอยู่ไสน้อบัดนี้
เอาอยู่ในรถแหมอันน้องซูเอาไปไว้แหม
บ่มีน้ำมะพร้าวค่ะน้อย
โอ้ยน้องซูอันมื้อเช้านี่เอา
อันที่พี่ไป
ก็ได้ฝากไปให้แหมผู้นั้นซื้อมาให้
นั่นน่ะ
ใช่เขายังไม่
ผู้นี้แหม
ข้าว
เขายังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินนี่ยังไม่ได้กินเออ
โอ้ มันบ่บูดเลยบ่แต่ว่านี่พุ่นน่ะ
มันบ่บูด
มันเป็นมะพร้าวเผา
โอ
มันเป็นมะพร้าว้เผา
ค่ะค่ะ
โอ้เพิ่นอยากกินว่าซั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวค่อยออกไปกินค่ะหน่อย
โอ้จ้ะ
อิหยังก็ปู่โอ้อยากให้ผู้ขาได้ถือเงินล้านว่าซั่น อันลอตเตอรี่อันเขาว่า อัน FC อันแม่พรว่าอันบ่ให้ขาน้อยซื้อเด้อันโอ้หลานย่าก็ซื้อ คันซื้อนั่นซื้อให้หลานย่านำเด้อ
โอ้ค่ะให้ซื้อตัวใดบัดนี้ปู่จ้ะเตรียม
เขาว่า
สิว่าจดก่อนนะ
683ว่าซั่น
683ลอตเตอรี่นี่เนาะ
แม่น
รางวัลที่หนึ่งได้ปู่รางวัลที่หนึ่ง
อันหกโตเพิ่นว่า 377 683พะนะ
จ้า377683งวดวันที่16นี่เนาะกันยา
เลขล่างน่ะเพิ่น52
เลขล่าง52ค่ะ ค่ะ ชัดเจนค่ะปู่ชัดเจน
ซื้อให้หลานย่านำแหน่
โอ้ได้ได้สิซื้อเพื่อเพิ่นนำคันเห็นลอตเตอรี่สิหยิบไว้เพิ่นนำเด้อหยิบให้ล่างนำแม่นบ่ ได้ได้ค่ะน้อยได้
อัน50อุ้ยอันไปหยิบมื้อวานนี่น่ะเนี่ยอันหลานย่าซะมันคิ้วคักแถวคิ้วแน่แท้
คิวของแม่มันทันได้ออกอยู่
อ๋อ
ได้แล้วบ่ บ่ ออกแล้วแม่นบ่ หาหยังก็
ไม่ใช่ได้เมื่อวาน
อ๋อ
เลขล่างมันออก52เด้
52โอ้ โอ้ออกห้าน้อยเมื่อวานนี่
โอ้ยเลขล่างแม่นมื้อนี้อันวันที่16แม่
วันที่16เลขล่าง
เขาเจ้าล็อกลอตเตอรี่เขาเจ้าตรวจเลขเขากันเขาเจ้าได้เลขมาเขาเจ้าตรวจเลขประสัน ตรวจเลขข้างว่าเองก็บอกไปเบิดแล้ว งวดนี้เลยสิพารวย
สาธุค่ะสาธุสาธุ
โอ้ คันไปคำชะโนดนั่น คันหลานย่าว่าอยากได้อิหยังให้ซื้อให้เบิดเลยเด้อ
จ้า
โอ้ยขาดอย่างหนึ่งขาดเพชร
ขาดเพชร
โอ้ลืมซื้อเพชรให้หลาน
โอ้ลืมซื้อเพชรโอ้ยให้โชคให้หมานมื้อนี้ไปไหมก็ได้คำชะโนดน่ะมันบ่ได้ยากเด้ปู่ ให้ได้โชคอีกโลดมื้อนี้สิพากลับไปเอาเบิดทุกอย่างนั่นน่ะอยากได้หยัง
อันเพชรจังได๋โอ้ อันหลานย่าเขาบ่ได้ว่าปึกอันหลานย่าก็บ่ได้ปึกดอกแต่ว่าเพชรมันหักแล้วบ่ถือ
ค่ะบอกพร้อมเด้อ
บ่ถือสี
บ่ถือสี
อันสีออกมาเนี่ยสีสุขลาภวาสนามีเบิด แต่ว่าอันสีสิเอาอันสีฟ้า
โอ้เสียสีใช่ค่ะ
แม่
ไปไหม่โตมื้อนี้สึกให้ FC โชคหมานจะได้ไปใหม่
อ๋อแต่ให้เพิ่นว่าให้โชคให้มันอยู่แล้วว่าซั่น
ค่ะสาธุ
เอาสีใหม่เด้อให้เพิ่นเด้ออันสีนี้ก็โอ้ยเอามาถือเอามาว่าถือบ่ถือสีบ่ปูยา โอ้ยบ่ว่าแต่ถือแล้วเจ้าของถือคนลอตเตอรี่แต่แจ็คพอตเป็นเลขล่างนี่52ใบหนึ่งพุ่นน่ะ
มาเลขล้านมีแจ็คพอต โอ้ค่ะ ให้ FC เพิ่นได้นำในเด้อพรพระรวยคัน FC บ่ได้มันผัดสิบ่โด่งบ่ดังเด้คัน FC ได้นำนี่ขอพรองค์ปู่องค์ย่าให้ได้ให้ FC ได้
เพิ่นว่าอยากให้เปิดเบิ่งลูกแก้วนะ อนุญาตเปิดเลยค่ะ
เปิด
อยากส้มบ่
อยากส้มบารมีอยากให้หลานย่าเบิ่งนี่นะให้ส้มบาร้มีเป็น
โอ อยากส้มบารมี
อันเป็นบุญตา
อืมอ๋อ
โอ้จ้าจ้า
อืมอืม
อัน คันถึงตอนนี้ซื้อโทรศัพท์ iPhone เด้อว่าซั่น
อืมห่วยเอาไอโฟนพุ่นติมันต้องถึกลัก
มาติด Wi-Fi ให้ได้เด้อ
ค่ะโอ้มาติด Wi-Fi นำเด้อทางไม่
เอามาติด Wi-Fi เพิ่นนำเนาะ
เออพูดแล้วคันมันถึกนี่จังได๋ก็ได้คันมันมีเงินเฮ็ดหยังก็ได้ปู่ย่าเอ้ยให้ดลบันดาลได้เบิดผู้อย่างอืมค่ะ
โอ้สมพ่อเพิ่นอยากให้มา
อืม
อันแล้วพ่อว่าลูกแก้วขาวมันใหญ่ๆแม่พ่อ
อืม
อันลูกแก้วขาว
โอ้เพิ่นว่า
ให้บายโอ้ให้บาย
อืม อืม
โอ้เลือกเงินให้ได้นองเลือกทองไหลกองเทมาสัทธาเวนะพุทธังนะมาจิตตังอหังวันทา
อืม อืม
เทวะนังพุทโธวาโยพุทโธแม่ชีผู้อันเพิ่นไปอันแม่น ผู้เพิ่นไปนั่นเพิ่นรู้จักเธออยู่บ่
กลับมาอยู่
มาโลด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 เอาของดี
แม่ขออนุญาตเด้อ
อืมเอา
โอ้ ให้สิบมือผู้ขาให้ทายทำเลขตัวใดไปออกไกลก็ให้ขอให้ FC ผู้ขาได้เบิดสู่ๆสุคนเด้อรวมทั้งตัวผู้ขา
บ่ได้มา เพิ่นว่าบ่ได้มามักง่ายเด้ว่าซั่นอันวัดนี้ว่าซั่นบ่ได้มามักง่ายเด้
วัดบ่
อ๋อวัดนี้แหมบ่ได้มามักง่ายว่าซั่น
วัดลาวว่าง่าย
เพิ่นว่าบ่ได้มามักง่าย
เด้อฝาก